เราเป็น คนที่มีคนติดตามเยอะเนี่ย Facebook ก็จะพยายามกลั่นแกล้งเราสารพัดพยายามจะบล็อกเราล่าสุดนี้ก็โดน report โดนรายงานอะไรครับมีข้อความเตือนมาว่า เฟซคุณถูก report โดนรายงานให้คุณส่งคำคัดค้านอะไรผมก็ไม่ส่งไม่เสริมมากอันนี้คือนโยบาย Facebook นะมันเหมือนจะดีนะไอ้เฮียนะแต่ว่าผมยังไม่ได้โพสอะไรที่มันผิดรูปโป๊ลามกอนาจารก็ไม่เคยได้แต่ก็มีข้อความมาหาว่า เราโพสในสิ่งที่ต้องห้ามอะไรเงี้ยผมก็งงที่หายเลยนะเคยไหมผมเคยโพสไหมการทารุณกรรมเด็กหรือว่าข้อความละเมิดสิทธิเด็กภาพนูดลามกอนาจารเนี่ยไม่เคยส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องการแต่ก็ยังมีข้อความจาก Facebook มาเตือนเราละเมิดกูนี่แม่งแค่จะไม่ <laughs> นะครับนะวันนี้ผมขึ้นหัวข้อไว้ว่า สนามบินสุวรรณภูมิครับ ไม่ใช่รัฐสภาแต่ทำไมวันนี้หัวผม แสดงว่ายัง สติยังไม่ค่อยกลับมาเท่าไหร่นะก็บอกเวลาร่างกายไม่พร้อมเนี่ยมัน ไหวพริบนะครับความเฉลียวฉลาดนะครับสมองจะคิดช้านะครับเวลาผมถ้าร่างกายไม่พร้อมเนี่ยผมก็ไม่ค่อยอยาก Facebook Live เท่าไหร่ถ้าไหนร่างกายสดชื่นมันก็คุยสนุกใช่ไหมแต่ถ้าร่างกายมันไม่พร้อมปวดหัวตัวร้อนอะไรเนี่ยมันคิดช้าก็เอางี้นะครับนะคือวันนี้นะ ผมก็เห็นมีเรื่องของข่าวที่ได้ข้อมูลมานะก็เป็นเรื่องบันทึกข้อความนะเป็นเรื่องของสำนักงานกฎหมายนะครับที่เป็นคนให้ความเห็นเรื่องเกี่ยวกับรัฐสภาไทยนะมีการลงชื่อเรียบร้อยผู้อำนวยการสำนักกฎหมายนะ ก็เป็นข้อมูลที่พูดถึงสภาก็คุณวัชระเพชรทองนะก็เป็นอดีตสสพรรคประชาธิปัตย์ก็เป็นรุ่นพี่ผมที่รามคำแหงเดี๋ยวนี้ไม่รู้เป็นยังไงบ้างในรามนะผมไม่รู้ใครเรียนรามนะแต่ใครยังมี ข่าวพี่น้องซุ้มจันทบุรีก็แนะนำนะผมไม่รู้ว่าโดนลื้ออยู่ที่ไหนครับก็เจอกันที่ตอนไปหาเสียง <laughs> แกบอกพี่แจ็คจำผมได้หรือเปล่าจำไม่ได้หรอก ผมเคยอยู่ข้างๆซุ้มพี่นะสมัยตอนที่รามอ๋อรุ่นน้องรามครับแต่แกจะสนิทกับรามจันทบุรีเยอะนะเพราะว่าใน สมาชิกกลุ่มรามจันทบุรีก็เป็นสมาชิกพรรคแกเยอะหลายคนเหมือนกัน อันนี้เล่าให้ฟังครับเมื่อวันก่อนแกก็ส่งข้อความมาหา ว่ามาร์ค อยากให้ช่วยลุยเรื่องสภาหน่อยนะเพราะว่า สภาเนี่ยจะมีการขยายเป็นครั้งที่5ผมก็พี่ส่งรายละเอียดให้หน่อยแล้วกันนะเพราะว่า ผมไม่ได้ตามในเรื่องพวกนี้นะก็เลยส่งรายละเอียดมาให้ผมก็ศึกษานั่งอ่าน เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับเรื่องว่าตามที่บริษัทชิโนไทยเอนจิเนียริ่งแอนด์คอนสตรักชั่นจำกัดมหาชนผู้รับจ้าง ก่อสร้างอาคารรัฐสภาแห่งใหม่พร้อมอาคารประกอบตามสัญญาจ้างก่อสร้างเลขที่ นะเมื่อวันที่ 30 เมษายน 2556 นี่คือสัญญานี้ลงไว้วันที่ 30 เมษายน ระยะเวลาในการก่อสร้างนะครับนะมันก็มีรายละเอียดนะว่า มีการบันทึกมีอะไรนะสำนักกฎหมายพิจารณามีข้อเท็จจริง และความเห็นเกี่ยวข้องกับการขยายระยะเวลาก่อสร้าง ตามสัญญาก่อสร้างอาคารรัฐบาลแห่งใหม่พร้อมอาคารประกอบเลขที่ อันนี้ก็เป็นภาษากฎหมายนะครับก็คือนี่แหละคือเวลากฎหมายเนี่ยเป็นอะไรที่ ปวดกระบาล ภาษากฎหมายเนี่ยเป็นอะไรที่ มนุษย์อ่านไม่ค่อยเข้าใจ ต้องให้นักกฎหมาย ผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมภาษากฎหมายจะต้องให้มัน พิสดารนะ ความจริงต้องควรภาษากฎหมายมันควรจะทำให้เข้าใจง่าย แต่ว่าบ้านเราเนี่ยมันเป็นเรื่องของความเจ้ายศเจ้าอย่างอยู่แล้วจะต้องทำให้มันรู้จักวิจิตรพิสดาร อ่านแล้วเข้าใจยากๆแล้วก็เว่นเว้อนะ จะต้องเว่นเว้อมากนะภาษากฎหมายจะต้องยืดเยื้อจะต้องแบบนะ ทำไมไม่กระชับ แล้วก็ ตรงไปตรงมานะและการที่ภาษากฎหมายในบ้านเราเนี่ยมันเว่นเว้อเนี่ยมันก็จะทำให้ปวดกระบาลนะ ก็เกิดเป็นช่องทาง ให้คนที่มีความเชี่ยวชาญ ทางด้านอักษรเนี่ยตีความ เพื่อจะประโยชน์แก่ตัวเอง หรือตีความเป็นโทษแก่คนอื่นได้นะ อันนี้คือข้อเสียของกฎหมายไทยนะ บางครั้งเนี่ยนะกฎหมายเขียนอยู่นิดเดียวนะ แต่ว่านักกฎหมายก็สามารถตีความได้ให้แม่งยาวยืดก็ได้นะหรือกฎหมายเขียนไว้ยาวยืดก็สรุปรวบรัดให้เหลือท่อนเดียวได้นะ อันนี้คือเล่ห์เหลี่ยมของกฎหมายอันนี้กฎหมายเนี่ยมันควรจะเป็นการพิสูจน์ข้อเท็จจริง แต่วันนี้นะความยุติธรรมในบ้านเรานะหลายเคสนะมันเกิดจากการใช้เล่ห์เหลี่ยม เล่ห์กลทางกฎหมายนะไม่ได้ว่ากันตามข้อเท็จจริงดังนั้นกฎหมายบ้านเราเนี่ยเป็นอะไรที่น่ากลัวมาก ดังนั้นคนเราส่วนใหญ่ประชาชนส่วนใหญ่ไม่ค่อยรู้กฎหมายหรอก ดังนั้นก็จะกลัวเวลามีปัญหาเรื่องคดีความทุกคนก็จะกลัวหมดเพราะแม่งเข้าใจยากนะ ดังนั้นวันนี้ผมมี นะครับ คาถาให้สำหรับคนที่กลัวนะก็คือนะ กฎหมายทุกฉบับนะทุกมาตรานะ จะเขียนขึ้นมาจากหลักแค่ว่า ผิดกับถูกดีกับเลวแค่นั้นเอง ดังนั้นวันนี้เราไม่รู้กฎหมายก็อย่าไปกลัว ไม่ว่าเราจะมีปัญหาอะไรนะเราถามเราเองได้ว่าสิ่งที่เราทำมันผิดหรือมันถูก ถ้ามันผิดก็อย่าไปทำถ้ามันถูกก็ทำต่อไป ใช่ไหม นะแล้วสิ่งที่เราทำเนี่ยมันดีหรือมันเลวถ้ามันดีก็ทำต่อไป ถ้ามันเลวก็อย่าไปทำนั่นเองกฎหมายมีแค่นี้แหละครับไม่มีกฎหมายที่เขียนอะไรมันพิสดารไปมากกว่านี้นะ แต่เพียงว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยมันทำเรื่องอะไร นะมันเลวอย่างไรนะมันดีอย่างไรนะก็จะนำมาเป็นว่าพฤติกรรมของมนุษย์ในทุกวันนี้นะอะไรที่เป็นความเลวเขาก็จะพยายามห้าม อะไรที่เป็นเรื่องไม่ดีเขาก็พยายามห้ามแต่ถ้าอะไรมันดีก็กฎหมายก็ไม่ได้ห้ามก็ทำไปเถอะนะแต่ถ้าอะไรที่มันไม่ดีก็อย่าไปทำอะไรที่มันเป็นพฤติกรรมเลวๆเป็นความเลว เป็นความชั่วร้ายก็อย่าไปทำกฎหมายมีแค่นี้จริงๆครับแล้ววันนี้นะครับ ที่จะแจ้งมาเนี่ยขอความสนับสนุนนะขอรับการสนับสนุนบอกพี่ให้ผมไปลงชื่อที่ไหนนะผมบอกเฮ้ยระดับมาร์คลงชื่อไม่ได้นะต้องไปยื่นหนังสือนะคือถ้าผมไปยื่นหนังสือเนี่ยมันก็จะเป็นการซ้ำซ้อนกับพี่เขาอีกแกก็บอกอยากให้ผมไปช่วยหนังสือยื่นหนังสือคัดค้านขยายเวลาก่อสร้างรัฐสภานะผมวันนี้ผมเลยบอกไม่ละพี่เดี๋ยว ผมเอาเรื่องนี้มาคุยในรายการผมดีกว่านะ อย่างน้อยให้ประชาชนได้รู้จักตื่นตัวว่าวันนี้นะรัฐสภาแห่งใหม่นะที่เงี่ยนอยากจะสร้างกันนะครับทั้งที่ รัฐสภาของที่อื่นเนี่ยเขาก็ไม่ได้ใหญ่โตมโหฬารเหมือนรัฐสภาประเทศเรานะประเทศอื่นๆนะรัฐสภาเขาเล็กกว่าเราเยอะ แต่ทำงานมีประสิทธิภาพกว่า แต่รัฐสภาไทยเนี่ยผมดูแล้วการทำงานไม่ได้ช่วยประชาชนเท่าไหร่อย่างที่ผมเคยบอกไงว่าพวกนักการเมืองบ้านเราเนี่ยมันขี้เวอร์ชอบอะไรที่มันเวอร์เวอร์แต่การทำงานโคตรส้นตีนนะการสร้างสภานี้นะใช้งบประมาณ 12,280 ล้านบาทอันนี้แค่ค่าโครงสร้างนะครับอันนี้ที่เป็นงบประมาณที่จ่ายให้กับ ผู้รับเหมาสร้างสภานะครับ 12,280 ล้านแต่คุณดูไอ้พวกสสมันทำงานเนี่ยครับ คุ้มเงินเดือนไหมครับแต่ละปีเราหมดเงินมหาศาลมากกับไอ้พวกระยำพวกนี้นะแต่ดูมันทำงานเนี่ยครับงั้นผมก็พูดให้พวกเราคิดเฉยๆนะว่าสสไทยนะครับวันนี้มันทำงานคุ้มเงินเดือนหรือเปล่า มันทำอะไรกันบ้างมันได้ทำหน้าที่ของการเป็นผู้แทนราษฎรหรือเปล่าเวลาประชาชนมีปัญหามันยืนเคียงข้างประชาชนหรือเปล่าแต่ดูสิ่งที่มันทำกับเราเนี่ยครับมันสร้างที่ทำงานครับสสทุกคนมีห้องทำงานส่วนตัวนะสวอีกนะที่ดูต้องสร้างใหญ่โตขนาดไหนให้พวกนี้นะต้องมีห้องทำงานส่วนตัวครับมีสิ่งอำนวยความสะดวกมี อะไร facility เยอะแยะหมดห้องออกกำลังกายอะไรมีทุกอย่างมีห้องประชุมมีอะไรโอ้เยอะแยะมีเบี้ยประชุมให้วันนี้นะรัฐสภาเราเนี่ย เวลาทำงานนะครับคุณลองดูด้วยว่าการทำงานของรัฐสภาเราเนี่ยมันสมควรไหมว่าที่จะให้พวกนี้อยู่สภาที่มูลค่าเป็นหมื่นหมื่นล้านเนี่ยเงี่ยนอยากสร้างนะครับอยากได้สภาใหม่ๆที่โอ่อ่าแต่ดูการทำตัวของพวกมันเนี่ยครับของบรรดาสส ผมขอใช้ว่าส่วนใหญ่ดีกว่านะ เพราะสสดีๆก็มีแต่ว่ามันน้อยเสียเหลือเกินแต่ส่วนใหญ่ก็คือสวะกาฝากที่ไม่ได้ทำหน้าที่ในการเป็นตัวแทนประชาชนเลยนะแต่เป็นทำหน้าที่ตัวแทนของฝ่ายอำนาจนี่นะครับสสเรานะเวลาหาเสียงก็พูดอย่างหนึ่งเวลาได้เป็นแล้วก็ทำอีกอย่างแล้วก็ไม่มีความรับผิดชอบเข้าไปแล้วก็แบ่งหน้าที่แบ่งโควต้า แย่งผลประโยชน์กันแต่ประชาชนแทบไม่ได้อะไรเลยจากสสเหล่านี้นะวันนี้ผมยกตัวอย่างการสร้างสภาเนี่ยนะมันควรจะต้องมีคนรับผิดชอบนะครับ คุณใช้เงินแผ่นดินในการสร้างที่ทำงานให้ตัวเองในสัญญาระบุไว้ชัดเจนนะว่าใช้เวลาสร้าง900วันที่ผ่านมา 2,000 วันแล้ว สภาเก่าก็รื้อไปหมดแล้วดูวิธีการทำงานของพวกเขาดีครับว่าคุณใช้เงิน 10,000 กว่าล้านเนี่ยนะครับใช้เงินหมื่นกว่าล้านเนี่ยคุณทำมันเหมือนเป็นเด็กเล่นขายของเลยนะคุณมีการจ้างบริษัทที่ปรึกษานะในการมานั่งดูแลเรื่องพวกนี้แต่ว่าคุณไม่สามารถสร้างให้เสร็จได้ตามกำหนดและรู้สึกว่างบประมาณก็เริ่มบานปลายไปเรื่อยวันนี้นะ มันเลยมานะ900 วันนะที่อยู่ในสัญญา ว่ารัฐสภาแห่งใหม่จะต้องสำเร็จและวงเงินก็ต้องหมื่นกว่าล้านแต่ดูที่เขาทำกันเนี่ยครับทำเป็นเด็กเล่นขายของป่านนี้ยังไม่เสร็จแล้วก็ขยายเวลาขยายต่อเวลาไปเรื่อยนะต่อไป4 ครั้งแล้วนะพี่น้องจะด้วยเหตุผลอะไรก็ช่างเถอะครับนะแต่คุณคิดลองคิดดูนะไอ้มนุษย์พวกนี้นะมันบริหารเงินงบประมาณประมาณหมื่นกว่าล้านนะมันทำกันแบบนี้ แล้วคุณคิดเหรอมันจะมีน้ำยาที่จะไปบริหารประเทศงบประมาณ เป็นล้านล้านบาทได้อย่างมีประสิทธิภาพแล้วมันเป็นความรับผิดชอบของใครครับการก่อสร้าง อะไรก็แล้วแต่นะมันถึงงบประมาณเวอร์วังอลังการกลายเป็นช่องทางหากินแล้วทำไมถึงไม่มีใครกล้าเอาเรื่องเอาความที่การก่อสร้างไม่เสร็จตามกำหนดแล้ววันนี้เกิดความเสียหายไหมครับจำได้นะว่าช่วงนี้ มีการเลือกตั้งใหม่ๆครับก็ต้องไปเช่าที่คนนู้นคนนี้ครับ ค่าเช่าก็มหาศาลนะเพราะว่ารัฐสภาไม่เสร็จ เสียหายไหมครับ มีใครเดือดร้อนไหมเฮ้ยทำไมอย่างนี้ล่ะครับสภาไม่เสร็จต้องไปเช่าที่ทีอะไรนะ TOT ค่าเช่ามหาศาลนะต่อเดือนใครจ่ายครับใช้เงินที่ไหนจ่ายก็เงินภาษีนะไอการสร้างสภานี่เหมือนกันนะไปใช้เงินภาษีสร้างนะหมื่นกว่าล้านเพื่ออะไรเพื่อใช้เป็นที่ทำงานของตัวแทนประชาชน อยากให้เป็นสภาทรงเกียรติให้สสมีที่ทำงานสะดวกสบายมีที่จอดรถสะดวกสบายมี air condition เย็นฉ่ำ มีห้อง ออกกำลังกายมีห้องประชุม ผมเคยเป็นสภามาก็ยอมรับว่าโอ้โห ใหญ่โตระโหฐาน แต่ดูพวกมันทำงานกันดิครับ โคตรส้นตีนน่ะจะบอกให้แค่นี้แล้วกันแล้ววันนี้นะครับเนี่ย ผมอยากเห็นคนที่จะต้องรับผิดชอบยังไงสภาก็ต้องสร้างต่อจนเสร็จแล้วครับแต่เสร็จชาตินี้ชาติหน้าไม่รู้หรอก แต่ว่าเฮ้ยวันนี้มันควรจะต้องมีคนรับผิดชอบหรือเปล่าวะคุณขยายรอบแรกโอเคก็ยังพอฟังได้ขยายครั้งที่สองอ่ะขยายที่สามเฮ้ยเหี้ยแม่ง มึงขยายอะไรกันนักหนามึงไม่รู้ไงว่า มึงทำไมไม่ขยายแม่งทีเดียวมันจบเลยทำไมต้องขยายทีกระท่อนกระแท่นกระท่อนกระแท่นนะจะขยายรอบเดียวเลยแม่งก็เยอะๆเลยก็กลัวโดนด่านะครับก็ขยายกระท่อนกระแท่นนะครับดูนะครับการขยายครั้งแรกนะครับ ขยายไป387 วันก็คือ1 ปีครับขยาย1 ใน 3เลยนะครับเวลาที่กำหนดไว้คือ900 วันใช่ไหมครับ900 วันกูไม่รู้มึงคำนวณยังไงนะเพราะว่าคนที่เสนอมามันก็ต้องมั่นใจว่าทำได้ภายใน900 วันนะครับมันนึงยื่นเสนอมาว่าจะสามารถสร้างเสร็จภายใน900 วันนะครับแต่ไม่เสร็จครับขยายครั้งแรกนะครับขอขยายไป 187วันก็อีก1 ปีนั่นแหละครับเขาได้ข้ออ้างว่าการส่งมอบพื้นที่ล่าช้าอันนี้ก็คือแล้วก็คือความผิดพลาดรัฐบาลทำไมถึงส่งมอบพื้นที่เขาล่าช้านะก็พวกคุณทำงานไม่มีประสิทธิภาพไง ขยายครั้งแรกเป็นเหตุเป็นผลเพราะว่ามีการส่งมอบพื้นที่ล่าช้านี่ชัดเจนเลยว่าการทำงานของรัฐบาลไม่มีประสิทธิภาพเลยก็รู้อยู่ต้องสร้างสภาแห่งใหม่ก็รู้อยู่มีการเซ็นสัญญาก็ต้องรู้ในสัญญาก็ต้องระบุวันเริ่มลงมือก่อสร้างใช่ไหมจะสร้างได้เมื่อไหร่ จะเสร็จตามทันเวลาไหมดังนั้นถ้าเกิดคุณไม่สามารถส่งมอบพื้นที่เขาก็สร้างไม่เสร็จ ตามเวลาอยู่แล้วเพราะว่าวันนี้เขาควรจะต้องเริ่มลงมือสร้างมันไม่ได้เป็นตามที่เขาตกลงไว้อันนั้นก็มีเหตุเป็นผล อ้าวการขยายแค่หนึ่งเพราะว่าส่งมอบพื้นที่ล่าช้าแต่ผมไม่รู้ส่งมอบพื้นที่ล่าช้าไปกี่วันนะไม่รู้เหมือนกันแล้วเริ่มลงมือสร้างจริงเมื่อไหร่ไม่รู้ แต่ในสัญญานี้บอกว่าการเลื่อนครั้งแรกเพราะว่าเป็นข้อด้วยเหตุผลว่าการส่งมอบพื้นที่ล่าช้านะแล้วก็มีปัญหาในการขนดินจากการเจาะเสาเข็มไปทิ้งก็เลยทำให้ช้าก็เลื่อนครั้งที่หนึ่งแต่นี่คือสะท้อนเห็นว่าเฮ้ย ในเมื่อคุณนะครับรับปากกับทางผู้รับจ้างอันนี้ผมก็ให้ความเป็นธรรมนะ กับผู้รับจ้างเขาผู้จ้างก็คือรัฐบาลผู้รับจ้างก็คือบริษัทชิโนไทยเขาบอกว่าเขาจะสร้างให้คุณเนี่ยนะในวงเงิน 12,000 ล้านเนี่ยในระยะเวลา 90 วันนะครับดังนั้นถ้าเกิดคุณมอบพื้นที่เขาตามกำหนดเขาทำไม่เสร็จเราก็ฟ้องร้องเขาได้เพราะเขาผิดสัญญาเขาต้องชดเชยเยียวยาให้เรา จะวันก็กี่บาทก็ช่างมันเถอะใช่ไหมเราก็ไม่ต้องไปเสียค่าเช่าหอประชุมของไอ้ TOT ใช่ไหมครับนี่นะครับนี่คือความผิดพลาดของรัฐบาลของคนที่บริหารเงินภาษีก็ไม่ใช่เงินพ่อเงินแม่มันไงแล้วไปโทษชิโนไทยก็ไม่ถูกต้องเพราะว่ามึงส่งมอบพื้นที่ล่าช้ามันก็เลยทำให้เขาได้สิทธิ์ในการต่อสัญญาต่อมาอ้าวยังไม่เสร็จขยายไปแล้วนะขยายไป1 ปีก็ยังไม่เสร็จครับก็มีการขยายก่อสร้างไปครั้งที่2อีก421 วันเหตุผลว่า ปัญหาจากการล่าช้าในการขนย้ายดินนะครับดินที่ขุดเพื่อจะไปสร้างชั้นใต้ดินนะเป็นการก่อสร้างชั้นใต้ดินก็คือ ล่าช้านะครับล่าช้าไปถึง400กว่าวันนะเพราะว่าการขนดินนะการขนดินที่ขุดทำชั้นใต้ดินผมว่านี่ชักจะเริ่มไม่ใช่ละชักเริ่มไม่ใช่นะไอ้ครั้งรอบแรกโอเคเขาส่งมอบพื้นที่ล่าช้าก็โอเคก็ขยายเวลาให้แล้วก็เริ่มนับตั้งแต่วันนี้ได้รับพื้นที่ในการส่งมอบใช่ไหมครับงั้นขยายเวลาครั้งที่2เนี่ยก็ขยายไปตั้ง400กว่าวันเพราะด้วยเหตุผลว่ามีอุปสรรคในการขนย้ายดินไปทิ้งผมไม่รู้ว่าคุณวางแผนยังไงนะคุณก็รู้อยู่ว่าเฮ้ยคุณเห็นแบบคุณก็เสนอแบบมาแล้วนี่ว่ามันมีแบบก็ต้องมีสร้างชั้นใต้ดินแล้วก็มีสร้างกี่ชั้น นะครับมีสร้างลานจอดรถตรงไหนหลังคาตรงไหนโดมตรงไหนคุณรู้แบบอยู่แล้วนี่ว่าใช่ไหมคุณก็ต้องไปคำนวณจากแบบแล้วว่า ถ้าแบบเป็นแบบนี้จะต้องมีการขุดดินจะต้องมีการลงเสาเข็มจะต้องใช้เวลากี่วันในการก่อสร้างคุณคำนวณไปแล้ว คุณจะมาอ้างได้ไงมีปัญหาในการขุดดินอ่ะ มันไม่เกี่ยวนะครับเพราะคุณเป็นคนเสนอมาเองไม่ใช่เหรอ900วันอ่ะคุณเป็นคนเสนอมาเองว่า900วันเป็นวงเงิน 12,000 ล้านถึงเวลาปุ๊บคุณก็ต้องสร้างแล้วครับจะ ระดมทั้งวันทั้งคืนจะจ่ายโอโทมันเรื่องของคุณไม่เกี่ยว แต่ก็ไม่เสร็จก็ขอขยายนะขยายไป400วันก็ได้นะได้นะไม่ใช่ไม่ได้นะต่อมาก็ขยายเวลาไปอีกครั้งที่3อีก674วันเห็นไหม มากขึ้นมากขึ้นนะตอนนี้แม่งเลยกับเวลาที่สัญญาแล้วนะในสัญญาบอกว่า900วันที่มึงขอขยายสัญญาเท่าไหร่แล้วเนี่ยนั่นแสดงว่าอะไรครับเนี่ยมึงมั่วดีกว่ารอบแรก387บวกด้วย421บวกด้วยขยาย2ครั้งแรกนะล่อไป800วันนะ808วันนะ ขยาย2ครั้งแรกนะเกือบเท่าตัวแล้วนะครับนะแล้วเราจะขยาย2ครั้งแรกล่อไป808วันนะ จากสัญญา900วันนะครับการขยายเวลาขยายไป1เท่าตัวเลยนะครับ2ครั้งละขยายครั้งที่3ตอนนี้ล่อเลยนะเอาให้หนักๆหน่อย674วันเท่ากับระยะเวลาก่อสร้างที่ขอขยายนะครับจากตกลงไว้900วันกลายเป็น 1,482 วันครับนี่ขยาย3ครั้งนะครับต่อมาขยายครั้งที่4ขยายอีก382วันพอสร้างไม่เสร็จบวกด้วย382ใช้เวลา 1,864 วันแล้วนะครับ ระยะเวลาที่ตกลงนะ 1,600 1,800 บวกได้900นะอย่าลืมนะครับว่ายังมีเวลา900วันที่ให้ไปแล้วด้วยนะบวกได้900ใช้เวลาสร้าง 2,764 วันยังไม่เสร็จครับจากที่ตกลงไว้900วันนะครับใครควรจะต้องรับผิดชอบนี่กำลังจะขอขยายเวลาอีกนะครับเป็นครั้งที่5ก็มีรายละเอียดแล้วก็มีการข้อกฎหมายที่เกี่ยวข้องนะครับก็ อันนี้เป็นการทำบันทึกนี้ขึ้นมาโดยฝ่ายกฎหมายแล้วก็พูดถึงระเบียบอะไรต่างๆนานาเนี่ยเขาก็เขียนนะว่าคณะกรรมการมีหน้าที่ดังนี้การตรวจวัดการงดการขยายสัญญามีอะไรนี้แบบนะผมมาอ่านดูแล้วนะครับ แล้วมันจบลงที่ฝ่ายกฎหมายนะบอกว่าไม่ อาศัยเหตุดังกล่าวข้างต้นจึงเห็นว่าข้ออ้างของบริษัทชิโนไทยเอนจิเนียริ่งตามหนังสือนั้นไม่มีความสมเหตุสมผลเพียงพอและไม่ก่อให้เกิดประโยชน์แก่ทางราชการไอ้บันทึกเรื่องนี้เกิดขึ้นมาเพราะว่าทางชิโนไทยทำหนังสือขอขยายเวลาก่อสร้างสภานะครับฝ่ายกฎหมายก็ไปตรวจสอบถึงเหตุผลต่างๆนานาปุ๊บเนี่ย แต่ในกฎหมายฉบับนี้นะครับนะฝ่ายกฎหมายได้มีความเห็นนะครับว่าจากที่หนังสือของชิโนไทย ยื่นมาเนี่ยนะในการขยายครั้งที่5เนี่ยฝ่ายกฎหมายได้พิจารณาเรียบร้อยแล้วนะครับว่าไม่มีความสมเหตุสมผลเพียงพอและไม่ก่อให้เกิดประโยชน์แก่ทางราชการ แต่ทั้งนี้นะครับการให้ความเห็นข้างต้นของสำนักกฎหมายไม่มีผลผูกพัน ต่อการพิจารณาขยายระยะเวลาทำการตามสัญญาของหัวหน้าส่วนราชการแต่เป็นหน้าที่ของคณะกรรมการตรวจการจ้าง สำหรับการจ้างก่อสร้าง รัฐสภาแห่งใหม่พร้อมอาคารประกอบ ที่ต้องเสนอโดยเห็นข้อเท็จจริงตามระเบียบพัสดุอะไรต่างๆนะแล้วก็คือทางฝ่ายกฎหมายก็มีความเห็นไปแล้วนะแต่ว่าที่เหลือก็ เขาก็คงจะบอกไม่ได้แล้วว่าก็แล้วแต่รัฐมนตรีแล้วแต่ครม.นะ เพราะผมเชื่อฝ่ายกฎหมายก็ทำหน้าที่ดีสุดแล้วว่าเขาก็พิจารณาตรวจสอบเรียบร้อยแล้วว่าเหตุผลต่างๆนานาในการอ้างเนี่ยในการขยายเนี่ยไอ้ครั้งที่5เนี่ยเขามีความเห็นนะว่าไม่เห็นควรที่จะให้ขยายแล้วเพราะคุณใช้เวลาไป 2,700 กว่าวันแล้วจากที่ตกลงไปแค่900เนี่ยถ้าขยายไปเรื่อยเราก็เสียผลประโยชน์ไปเรื่อยๆแทนที่จะใช้สภานะครับเราก็ไม่ได้ใช้ทักทีใช้ก็ใช้แบบไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยอันนี้ก็สร้างเรื่องเดี๋ยวขยายต่อไปเรื่อยต่อเรื่อยก็ชิบหายนะครับมีใครบ้างที่เดือดร้อนครับผมเห็นคุณวัชระเพชรทองคนเดียวนะที่ออกมาเดือดร้อนโวยวายเรื่องนี้นะ ส่วนคนอื่นเงียบไม่สน ฝ่ายกฎหมายชัดเจนครับนี่ผมมีเอกสารพูดไม่ได้พูดปากเปล่านะมันเป็นความรับผิดชอบของใครการสร้างสภาครั้งนี้รัฐบาลเต็มๆงานนี้เงินหมื่นกว่าล้านนะครับล่อไป 2,764 วันจากที่ตกลงไป900 วันนะจะผิดสัญญาอะไรแล้วแต่โอเคก็ขยายแล้วก็ต่อให้แล้วนะต่อไปแล้วต่อไปแล้วต่อไปแล้วนะจะด้วยเหตุผลอะไรก็แล้วแต่มันต้องมีคนรับผิดชอบดิครับจะใครก็ช่างเถอะถ้าใครทำให้ช้าคนนั้นก็ต้องรับผิดชอบดิครับเพราะคุณแม่งใช้เงินสร้างสภาเป็นหมื่นล้านนะครับไม่ใช่บาทสองบาทนะครับคุณทำงานกันแบบนี้เหรอครับแล้วคุณจะบริหารงบประมาณเป็นล้านล้านบาทได้ยังไงผมยังไม่แปลกใจเราที่แม่งเอาแต่กู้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 ก็แจกแจกแจกครับผมคาดการเล่นๆนะครับนะ ตอนนี้หนี้เราประมาณเท่าไหร่ครับ 6.7 ล้านใช่ไหมนี่ผมลืมแล้วมันแล้วมีพรบซอฟท์โลนใช่ไหม มีพรบเงินกู้เพื่อสู้โควิด4-5 แสนล้านอีกประมาณ1ล้านล้านบาท 7.6 ล้านล้านใช่ไหม 7.6 7.8 ล้านล้านเนี่ยใครจำตัวเลขได้ช่วยบอกหน่อยว่าตอนนี้เรามีหนี้อยู่ 7.8 ล้านและล่าสุดนี้จะออกกู้อีก 2.8 ล้านล้านบวกอีก 2.8 เราจะมีหนี้ 10.6 ล้านล้านบาทครับพี่น้อง